สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้กลับมาพบกับคุณครูเจี๊ยบในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่1เด็กๆอยากรู้ไหมคะวันนี้คุณครูมีความรู้เรื่องอะไรมาฝากเด็กๆ ถ้าอยากรู้แล้วก็ ตามคุณครูไปดูกันเลยค่ะ
เด็กๆมาดูหลักคำสอนของศาสนาต่างๆนะคะ 1. หลักคำสอนของศาสนาพุทธ 2. หลักคำสอนของศาสนาอิสลาม 3. หลักคำสอนของศาสนาคริสต์ ซึ่งหลักคำสอนของศาสนาพุทธ เด็กๆได้เรียนไปในชั่วโมงก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม และหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะ ต่อมามาดูหลักคำสอนของศาสนาอิสลามนะคะ หลักคำสอนที่เป็นสาระสำคัญของศาสนาอิสลาม มีสองหลักก็คือ 1. หลักศรัทธา6ประการ 2. หลักปฏิบัติ5ประการนะคะ ต่อมามาดูหลักศรัทธา6ประการนะคะ หลักศรัทธา6ประการเป็นหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุด คืออัลเลาะห์ได้แก่ 1. ศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์ 2. ศรัทธาต่อเทวทูต 3. ศรัทธาต่อพระคัมภีร์ 4. ศรัทธาต่อศาสนทูต 5. ศรัทธาต่อวันพิพากษาโลก และ 6. ศรัทธาต่อกฎสภาวะ ของพระอัลเลาะห์นะคะ ต่อมามาดูหลักปฏิบัติ5ประการนะคะ หลักปฏิบัติ5ประการเป็นสิ่งที่มุสลิม ต้องนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้แก่ 1. ต้องปฏิญาณตนต่อพระเจ้าว่าจะนับถือและยึดมั่นในพระเจ้าองค์เดียวนะคะ 2. ละหมาดวันละ5เวลา คือย่ำรุ่ง กลางวัน เย็น พลบค่ำและกลางคืนนะคะ 3. ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน การถือศีลอดคือการละเว้นจากการกิน การดื่ม และการมีเพศสัมพันธ์ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น จนถึงพระอาทิตย์ตก เป็นเวลาตลอด1เดือน ในเดือนรอมฎอน ตามปฏิทินของศาสนาอิสลามนะคะ 4. บริจาคทานประจำปี 5. การประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะ ซึ่งชาวมุสลิมจะต้องปฏิบัติอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตนะคะ ต่อมาหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะ หลักคำสอนของศาสนาคริสต์ มีคัมภีร์ไบเบิลเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนทางศาสนา เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคริสตศาสนิกชนนะคะ คำสอนสำคัญที่คริสตศาสนิกชนควรนำไปปฏิบัติได้แก่ หลักแห่งความรัก ที่พระเยซูทรงสอนว่า จงรักพระเจ้า รักครอบครัว รักเพื่อนบ้าน และรักเพื่อนมนุษย์ แล้วจะได้รับความรักจากโลกนี้เป็นสิ่งตอบแทนนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูสรุปความรู้ที่ได้ในชั่วโมงนี้นะคะ ทุกศาสนาล้วนสอนให้ทุกคนเป็นคนดี และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องหลักคำสอนของศาสนาต่างๆ เพื่อความจำที่แม่นยำและถูกต้องของนักเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนลอก แบบฝึกหัดลงในสมุดรายวิชาสังคมศึกษานะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง หลักศรัทธา6ประการของศาสนาอิสลามมี6ข้อนะคะ หลักปฏิบัติ5ประการของศาสนาอิสลามมี5ข้อ ในศาสนาคริสต์ มีหลักแห่งความรักนะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เสร็จแล้วให้นักเรียนลงวันที่ พร้อมเขียนชื่อสกุล ระดับชั้นและเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอเรื่องหลักคำสอนของศาสนาต่างๆ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปพูดคุยกันในกลุ่มไลน์ นะคะ มีคำถามมีข้อสงสัย เดี๋ยวไปประชุมกลุ่มร่วมกันนะคะ คุณครูจะส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มไลน์นักเรียนสามารถ กดเข้าไปแล้วร่วม ประชุมกลุ่มกันได้เลยนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ